ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะมีการตกตะกอนเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะพบก็คือจะมีตะกอนผสมอยู่กับสารละลาย ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทำการแยกตะกอนออกจากสารละลายนั้น ถ้านิสิตมองยังสไลด์ในหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าเออปฏิกิริยาที่แสดงอยู่ในหน้านี้เนี่ยจะอยู่ในหลอดทดลองนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตะกอนสีดำฟุ้งเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราดูรูปที่เป็นการ์ตูนก็คือจะเป็นรูปตรงนี้ เมื่อเรานำสารนะครับที่มีตะกอนฟุ้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผ่านเข้าไปยังเครื่องเหวี่ยงนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรานำหลอดออกมาเนี่ยเราจะพบว่าตะกอนจะลงไปกองอยู่ที่ก้นหลอดแบบค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นสารละลายใสที่ไม่มีตะกอนลอยอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการแยกตะกอนออกจากของเหลวนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเครื่องเหวี่ยงเนี่ยมันมีสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเราจะต้องใช้ให้เป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไม่เป็นอาจจะทำให้เกิดหลอดทดลองแตกภายในเครื่องเหวี่ยงได้ อาจจะทำให้เครื่องเหวี่ยงเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนะครับที่จะใช้เครื่องเหวี่ยงกันว่าทำอย่างไร ขั้นตอนการใช้เครื่องเหวี่ยงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเมื่อเรามีหลอดทดลองนะครับ ที่เราผสมสารอะไรเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้นะครับ สมมุติว่าเรามีหลอดทดลองอยู่ตรงนี้นะครับ สารของเรามีตะกอนฟุ้งเต็มไปหมดเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องหาหลอดทดลองอีกหนึ่งหลอดนะครับ ที่มีปริมาณสารใกล้เคียงกับหลอดของเราเนี่ย เอามาใส่ในเครื่องเหวี่ยง โดยในเครื่องเหวี่ยงเนี่ยจะมีช่องใส่หลอดทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ เราจะต้องเอาหลอดทดลองเข้าไปใส่เป็นคู่ๆนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าถ้าผมจะเอาหลอด นะครับที่มีสารของผมเนี่ยใส่เข้าไปในช่องหมายเลขสิบ ผมก็จะต้องหาหนึ่งหลอดมาใส่ช่องหมายเลขสี่ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ มันจะมีแกนหมุนอยู่ตรงกลางตรงนี้ เราก็จะเอาหลอดที่มีปริมาณสารมาใส่ในลักษณะที่อยู่ในช่องตรงกันข้ามกัน ถ้าเราไม่มีสารนะครับ สมมุติว่าเราทำแลบได้เร็วมากนะครับ เราไม่สามารถไปใช้หลอดร่วมกับเพื่อนได้ เราก็สามารถเตรียมหลอดของเราเองได้ อาจจะเอาหลอดมาใส่น้ำให้มีปริมาณที่ใกล้เคียงกับสารของเรา แล้วเอาไปวางในช่องที่อยู่ตรงกันข้าม ทีนี้เราก็สามารถที่จะให้เพื่อนใช้เครื่องเหวี่ยงร่วมกับเราได้นะครับ เพื่อนเขาอาจจะมาใส่ช่องหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ แล้วเขาก็จะต้องมีหลอดอีกหนึ่งหลอดวางในช่องที่อยู่ตรงกันข้ามกัน ก็คือช่องหมายเลขห้า อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำขั้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาเครื่องเหวี่ยง ก็คือเราใส่หลอดเข้าไปในนี้แล้วปิดฝาเครื่องเหวี่ยง ขั้นต่อมาก็คือเราจะทำการปรับเวลานะครับ ปุ่มปรับเวลาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าขยายใหญ่ก็คือรูปด้านซ้ายตรงนี้ เราจะทำการปรับเวลาให้เครื่องเหวี่ยงทำงานเป็นเวลาแค่ประมาณ สอง นาทีเท่านั้น เราก็สามารถดูสเกลตรงนี้ได้นะครับ เส้นแรกที่เป็นสีดำตรงนี้คือ ศูนย์นะครับ และเส้นตรงนี้คือ สิบ นะครับ มันจะมีช่องว่างที่เป็นตรงนี้และมีเส้นแบ่งอยู่ ให้เราหมุนปุ่มตรงนี้มาที่ขีดแรกเท่านั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราหมุนปุ่มมาที่ขีดแรกแล้ว แต่เครื่องยังไม่ทำงาน เพราะว่าไฟแสดงสถานะการทำงานยังไม่ติด ดังนั้นถ้าไฟตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงเครื่องตรงนี้มันยังไม่ติด ให้เราหมุนมาอีกนิดนึงนะครับ เมื่อเครื่องมันทำงานเราจะพบว่าไฟตรงนี้ติดนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเซตเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ระบบตรงนี้ก็คือจะนับเวลาถอยหลังนะครับ จนเวลาเสร็จสิ้นเราจะได้ยินเสียงนะครับ เตือนออกมาและไฟแสดงสถานะก็จะดับลง สิ่งที่เราต้องทำก็คือใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องเหวี่ยงเนี่ยมันจะเกิดการหมุนอยู่ภายในเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการดับเครื่องแล้วเมื่อเวลามันหมดไป แต่มันยังมีแรงเฉื่อยอยู่ มันยังคงหมุนอยู่ ให้เรารอสักประมาณ หนึ่ง นาทีก็ได้นะครับ พอครบ หนึ่ง นาทีเราค่อยเปิดฝาเครื่องตรงนี้นะครับ และทำการหยิบหลอดทดลองออกมา